ทำเลยเงี้ย แล้วลูกหันมาตั้งใจว่าปีใหม่เนี้ยลูกจะทำ มันเหมือนกับทุกทุกเช้าอ่ะ ลูกจะรดน้ำทุกเช้าไง จะสวดมนต์เท่าที่สวดได้ แล้วก็ทำสมาธิสักห้านาทีสิบนาที แล้วลูกก็ตั้งจิตอธิษฐาน สวดบทบูชาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลให้เราทุกวัน เท่ากับเรารดน้ำทุกวันน่ะ เหมือนกับตัวเราอะเปรียบตัวเราเป็นต้นไม้ใช่ปะ
อืม
เราได้สวดมนต์ทุกวัน ได้รดน้ำทุกวัน มันเจริญงอกงามปะ
จะเห็นผลไว <chuckles>
ชีวิตเราจะดีปะ เห็นผลปะ ออกผลไวปะ แต่ถ้าเกิดเราไม่รดน้ำมันตายปะ
ใช่
ออกผลมะ ช้า
อืม <chuckles>
รดน้ำ การรดน้ำคือการสวดมนต์ แล้วก็พรวนดินก็คือการภาวนา
อืม
รดน้ำพรวนดินไง ใส่ปุ๋ยอะ
อืม
การทำสมาธิคือการเหมือนใส่ปุ๋ยอะ มันจะเร่งดอก เร่งผลให้โตเร็ว เข้าใจไหมลูก แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับต้นไม้ ถ้าเกิดสมมติลูกปลูกอะไรสักต้นหนึ่งอะ
เออ
ลูกไม่ไม่ลองไม่รดสักอาทิตย์หนึ่งเดียว
เหี่ยว เหี่ยวแห้งตาย
ตายไหม เออ เหมือนกัน
เข้าใจเลยเปรียบเทียบง่าย
แล้วมันจะออกดอก
เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายไหม
ค่ะ
เปรียบเทียบให้ฟังแล้วก็เข้าใจไงว่า
ค่ะ
ฉันใดฉันนั้นเลยว่าถ้าตัวเราไม่ปฏิบัติ ไม่ทำความดี และไม่ต้องเสียเงินด้วย อยู่กับบ้านแล้วก็ทำ
อืม
ทำบ้านให้เป็นวัด แล้วก็วัดใจตัวเอง พิสูจน์ใจตัวเองว่าเราจะทำได้ไหม ถ้าเราทำได้ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ขอปฏิบัติ
ชีวิตนะ ตั้งใจไหม
ค่ะ จะตั้งใจจริง
ตั้งใจนะ ขอแค่วันละห้านาทีละกัน ถ้ามากกว่านั้นจะยิ่งดี
มากกว่านั้นก็ได้
มากกว่านั้นดีเลย
จ้ะจะตั้งใจทำ
เพราะว่าแม่ก็เลยมองว่าอาจารย์แม่คิดว่าถ้าทำได้มันเป็นมงคลกับเรา แล้วพอลูกสำเร็จ ลูกสำเร็จอะ ความภูมิใจครูบาอาจารย์เนี่ยแบบภูมิใจอะ ได้ดีอะ ได้ดีมีสุขอะ มีความเจริญรุ่งเรือง และเมื่อเรามีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทอง เราได้สร้างบุญกุศลต่อได้ไหม
ค่ะ
เราจะไปไหนเราก็สบายใจเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่ต้องแบบว่ามาทุกข์ว่า เอ้ยจะต้องหาเงินไปไหนไม่ได้เลย
ต้องมา
ต้องหาเงินอย่างเดียว
อืมใช่เมื่อก่อนเป็นแบบนี้แหละป้าก็ชวนมาตลอดแล้วเราก็ทิ้งร้านไม่ได้
อย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราต้องคิดถึงความตั้งใจ
ต้องหาเงิน ใช่
ตั้งมั่น และมุ่งมั่น แล้วก็เสียสละได้
ค่ะ นั่นแหละ
พอเราสละได้ให้ได้ เหมือนกับการที่เราจะไปทำบุญที่วัด ทำบุญที่ไหนมาที่นี่ เราตั้งใจเนี่ย เราสละอะไร สละเวลา สละปัจจัยไปซื้อพวงมาลัย ซื้อผลไม้ ซื้อของมาถวายอย่างเงี้ย เราสละปะ
ค่ะ
สละแล้วมันอิ่มไหม อิ่มสุข
อิ่ม
เออ เหมือนเราไปวัดเราทำบุญเราโอ้ พอพาได้ฉันเราก็อิ่มมีความสุขพาได้ฉันอาหารของเราปลื้มนะ
อืม
นั่นน่ะมันเกิดบุญในใจเราละ
อืม
แต่เหมือนกับการที่เราสวดมนต์หรือนั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน เราก็สวดแล้วพอขณะที่สวดเราก็ถวายให้ท่าน ท่านไม่ต้องการของนะ
อืม
แต่ท่านต้องการบุญน่ะ
อืม
ให้เราทำบุญน่ะ
อืม
ท่านต้องการให้เราทำความดี และท่านไม่ต้องการบุญจากเราเลยนะ
อืม
แต่ท่านต้องการช่วยให้เราทำความดี และบุญที่เราถวายท่านน่ะ
ไม่กลับคืนเลย
ท่านจะดัน เออ ท่านจะดันกลับ ลูกเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
ท่านไม่ต้องการ พอ เออ ลูกเข้าใจถูกเลยเนี่ย เออ เขาเข้าใจแล้วเนี่ย
เข้าใจง่ายไง แม่ก็พูดเข้าใจง่ายเออใช่
แม่สอนง่ายใช่ไหม อืม พอเข้าใจแล้วเนาะเราทำได้
ค่ะเข้าใจ
แล้ววันนี้รู้สึกว่าเราจะมีพลังไหม มีกำลังใจ
ค่ะ ขึ้นมาก
เชื่อไหม เชื่อไหมว่าจะได้ตามที่พระมารดาบอก
ค่ะ ค่ะ
เชื่อไหม
เชื่อค่ะ
นะ แล้วก็ให้สำเร็จนะ
ค่ะสาธุ
สาธุ